สวัสดีครับ มาดูวิธีทำโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์กันนะครับทำยังไงให้น่ากินมาดูกันครับ ก่อนอื่นเราเทโกโก้ที่เราปั่นเตรียมไว้เรียบร้อยลงใส่ในแก้วนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์ทั้ง 2 แก้วเลยนะครับ วันนี้เราทำ2แก้วพร้อมกันนะครับ แก้วนี้ก็เทลงไปเลยนะครับ อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นหรือว่าโกโก้ลาวาอัลมอนด์นะครับ เป็นเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านนะครับ เป็นเมนูที่หอมละมุนน่ากินมากๆเลยครับ ท่านไหนที่ไม่ชอบทานกาแฟหรือว่าชาต้องเมนูนี้เลยครับ โกโก้ปั่นหรือว่าโกโก้ลาวาอัลมอนด์นะครับ สีสันสวยงามหอมสมุนละมุนน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เทลงไปเลยครับ เทลงไปให้เต็มแก้วเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาท็อปวิปปิ้งครีมแบบเน้นๆนะครับ เมนูนี้สามารถทำตามหรือไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำง่ายๆนะครับ สีสันสวยงามแบบหอมสมุนละมุนน่ากินมากๆเลยครับ ทุกคน แก้วนี้ก็เทลงไปเลยนะครับ เทให้เต็มแก้วเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาท็อปวิปปิ้งครีมนะครับ น่ากินมากๆเลยครับ ทุกคนสีสันสวยงามมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาท็อปวิปปิ้งครีมกันเลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับ ทุกคนกดลงไปเลยครับ สมุนละมุนน่ากินมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามแบบหอมๆน่ากินมากๆเลยครับ แก้วนี้ก็ท็อปวิปปิ้งครีมเหมือนกันนะครับ น่ากินมากๆเลยครับ ทุกคนเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยโอริโอนะครับข้างแก้วนะครับ เพิ่มความสวยงามและให้น่ากินนะครับ ทุกคน แก้วนี้ก็ตกแต่งด้วยโอริโอเหมือนกันนะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับ แบบเข้มข้นหอมๆเลยครับ เมนูนี้ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์หรือว่าเมนูดัชโกโก้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาโรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์ข้างบนนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยช็อกโกแลตท็อปปิ้งนะครับราดลงไปเลยครับน่ากินมากๆเลยครับหอมๆสมุนละมุนมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามหอมน่ากินมากเลยครับ สามารถทำตามได้นะครับ เมนูนี้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ